ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบอร์ทุกท่านที่เขามาแถบส้มน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเรายามเศร้าๆพี่น้อง บรรยากาศกันนะพี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าเขา อยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าค่ะพี่น้อง มาเบิ่งมาส้มน้ำกันไม่ใช่จืดน้าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่จืดเป็นหาหน่อไม้เจ้ามีให้อยู่ไปจากไหม แม่จืดเป็นหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แม่เฮาบ่ได้พันถิ่มนะแม่กกของเฮาแน่น่ะ เพราะแม่นกกไม้ไผ่ของเฮาหั่นเด้ พันถิ่มนะมันเกิดเป็นแรงเขาอะ เอาปลาลุงเนาะ เกิดเป็นแรงเวทพ้นไปน้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่จืดสิมาหาหน่อไม้พี่น้อง
สิพุ่นแหละสิไปหวยไปป่าพุ่นแหละ
อืม
หาครัวหอยครัวหยังเลย
อืม เขียดทรายนะโอ้ยหานะคะน้องไอคิวคันบ่ค่าสิไปน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย หาครัวเขียดซอกเขียดทราย แถวอันดินทรายนะได้แม่แนงถึงหัวจ้ะนะ หน่อไม้ยามนี่มันก็สิอึดแน่ ฮะเต้นไปนำอีกแล้วได้ยินเสียงเพลงกันได้เนาะเพอนๆไปนำพี่น้องเอ้ย <laughs> มันมารีพอดอยู่กอไผ่พี่น้อง <laughs> ป๊าด <laughs> พี่น้องเสียฮอดก็ละไม้สิฮอดสิฮอดหวยจุกันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งบ่ซึ่งสิฮอดหวยได้ขนาดนี้เนาะ <laughs> เพิ่นสิพาหน่อไม้แม่สิพาทางใดก็นี่หวยนะแม่
หวยทางใดมันมีหวยมีก้อนไม้ก็ไปแล้ว
บ่แม่นน้องคำพอสิได้ไปนำทางหลังตำลังหั่นนะ นี่แหละนี่หน่อไม้นี่นี่ก็ใส่ได้อยู่ เครื่องเพิ่นก็บ่ได้มีติบข้าวอยู่ดอกมีแต่ข้าวหมากับน้ำ จักสิไปสั่นหิวสิใส่เลย คันว่าสิไปผู้เดียวนะพี่น้องเอ้ยไปใหญ่จึ้งอยากไปเฮิงหน่อยจักหน่อย เฮิงคันไปเพิ่นก็ได้ คันบ่มีสำคายเนาะยายหน่อไม้นี่ หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวนี่สิเอาเบิ่ง ป๊าดเด้อ ตะกี้น่ะหลายๆนั่นหน่อไม้นั่น
ไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปหวยไปหองก่อน
เพิ่นสิไปหวยไปห้องพี่น้องเอ้ย จักสิไปฮอดไสแล้วเนาะยายเนาะเบิดมื้อบ่นี่นะ
ไปเรื่อย
หาไปเรื่อยๆอีกเลย คันเบิดมื้ออีปะลุงเอ้ยคันแนวนี้นะ โอ้ยเสียมก็คือบ่เสียมมานั่นนะแม่ เสียมสวนนั่นทางเขาสวนเจ้านั่น
อันนี้แล้วมาเหมือน
บ่แม่นทางเขาสวนหั่นน่ะเบิ่งหาสิปาหายเด้อ
บ่บ่
นี่นะนี่นะนี่นะข้างสวมน้ำค่ะนี่ เสียมมานั่นน่ะมันนั่น มันก็ก็ง่าย เอาบ่ อยากไปเอาให้โอ้เพิ่นบ่เอาเสียมมานั่นพี่น้องเอ้ย
บ่ ข้ามขา
การถ่ายอะไร <laughs> การถ่ายวันเพิ่นสิไปหาผู้เดียวเพิ่นก็จักสิไปฮอดไสเนาะป้าลุงเนาะ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้มาหรือบ่หรือจั่งใด เพิ่นก็สิไปแล้ว
มันบ่เห็นมาก เห็นมากก็ไม่ตาย
ฮะพี่น้องฟังกันเด้อพี่น้องเป็นมากกับแม่นตายจักเซลาบีสิขาเนาะ <laughs> เพิ่นสิไปผู้ เสียงม้าห้องอยู่ข้างหน้าพู้น สิพาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยน้องคำบัดค่าน้องไอคิว คันสั่นน้องคำก็มักไปดงไปป่ากันแหละบ่มักอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้หาเขียดหาอิหยังแถวห้วยแถวห้องเนาะมันละม่วนก็แล้ว พี่น้อง พี่น้องสิพาไปอ่ะ เดี๋ยวสิถือข้าวไปมลังเด้อ อ้าวพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ง่วงง่วงบัดเอิญใส่กันเลย ป้าบ่าวตายอุ้มไอคิวลงมาเลย เฮาไปยังคาบไปหาแม่ใหญ่จื้นอยู่เนาะ เพิ่นก็อยากเมื่อบ้านเพิ่นแล้วตายแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยดำเปิดตื่นแล้วบ่ หมอดำทำอะไรตื่นเลย ป้าเถอะ ตื่นแล้วบ่เอ้ยโอ้ย คิว ตื่นเลยแพ้ลงมา หาด แพ้ลงมาว่าตาย
น้ำปิ้นแล้วก็แต่เฮิง
บ่ ป้าเถอะ ปะคำเละบ่ตายสิมาบ้านบ่นี่ ฮะ บ่ตายสิมาบ้านพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเด้อ
จึม จึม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 
<laughs>
จึมจึมจึม
ผู้
เหนียวงวดได้เลย
ป้า พี่น้องเอ้ย
เหนียวงวดได้เลย
เออเพิ่นบ่ได้ใส่แผ่นเพิดให้หลานนะเนาะ
ตึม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 
บ่ได้ใส่แผ่นเพิดให้หลาน
ตึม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  ตึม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  อู้ ว้า ว้า
มาตายหัน
อ่าอ่านำอีก
มาได้อุ้มหลานก่อนมาได้อุ้ม
แม่น
มาได้อุ้มไอคิวก่อนมาได้ผมมีมือจับเด้องั้นมาได้เอาเด้อ
<laughs>
หอมได้ไหม มามามา
เอายังเสียให้น้องบัดนี้ อมแต่มือตัวเองอันนี้ก็ได้
เช็ดให้น้องได้ไหม
ยังน้อง
เช็ดให้น้องได้ไหม
อืม
<laughs>
<laughs>
เช็ดอีก นี่
น้ำลายน้ำลายเพิ่นน่ะบ่
อืม น้ำลายน้ำลายเห็นปะ ไว้ไว้
เด็กๆสิไปโรงเรียนบ่นั่นน่ะ
คิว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 
เด็กๆสิไปโรงเรียน
อืม
เอาไปโรงเรียนบ่ลอย ใช้กิ๊กบุมบี้เด้ อืมได้ยังหอไปโรงเรียนยังบ่ทันขึ้นเอาบ่ โอ้มื้อนี้วันศุกร์เพิ่นบ่ฮ้อ พากันขึ้นกินข้าวเด้อ เด็กๆสิไปโรงเรียนปะลุง อีหยังอันน่ะลอย หายน้ำไปนำบ่ โอ้อุ๊ย ถือไปนำเฮียนั่นน่ะ ฮะ <laughs> เบิ่งคนคือผู้ชายนี่ก็มักการ์ตูนอยู่บ่ ฮะ พูนตุกน้ำก็ซองตุกอีก นักแต่ตุกน้ำมาแล้วซั่นน่ะทงปุ่มเด้
เป็นกลุ่มอยู่ใน
โอ้ ทงปุ่มอยู่ในบัดนี้เออ ให้เอาน้ำน่ะลอย เพิ่นสิให้น้ำไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ทีมงานสร้างยังบ่ทันมา ให้อุ้มยากอีกเลย บ่คิว ให้อุ้มยากอีกแล้วบ่เฮ้อ ใส่บ่าวตายคืองามแท้ สวย
อืม
อือ
อืมมันเป็นสาย
นี่คือแบบเขาเจ้าแขนผ้าแม่นบ่ เออแบบซี้แหละเห็นเขาแขนผ้าผู้หญิงเด้ผู้หญิงก็
มันเป็น มันเป็นสายอันนั้นซื้อ
เออ
มันเป็นสายเจาะอยู่ซื้อ
อืม
ทำไรเอ้ย เอ้ย
นาฬิกาก็งามเนาะ
เอ้ ยเอ้ย
หน้ามันงามว่ะ
เอ้ ย เอ้ย
ของเรามันเป็นสีเขียว
ก็หอยกับขาวสีขาวอันนี้ของ
ฮะ
ตะกี้พอได้นะ
โอ้คิดว่าอันนี้มันเพิ่นเอามาให้
บอก เรื่องในการน้ำนะ
อืม ก็น่าบ่มันก็คักเลย
เรื่องน่ะบอกการน้ำ
เออ
จากน้ำนั่นหนึ่งก็เป็นหมอกลายไปก่อน
แม่น ลงหวย
อุ้มจะเดิน
น้องคลิปนี้น้องแก้มก็สิขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอคิวเข้ามาหน่อยเด้อ
ตาก็ตื่นแต่นอนตาก็ยังเบี้ยวอยู่
ไอคิวค่ะก็ตื่นแต่นอน สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพ่อพี่น้อง